นี้มาดูว่าเราจะยกเลิกอย่างไรนะครับ เราเข้าไปที่เมนูด้านขวามือบนครับ ที่เป็นขีดสามขีด กดเลือกการจองครับ นี่ แล้วเราก็สามารถดูได้เลยเรามีจองอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เราอยากจะยกเลิกอันไหนเรากดเข้าไปในรายการนั้นครับ ยกเลิกการจองนี้นะครับ เราก็ดูโอเค รายละเอียดถูกต้องนะครับ เราก็กดยืนยันการยกเลิก เรียบร้อย การจองถูกยกเลิกแล้วนะครับ กดตกลงครับ มีเมสเสจมาบอกเช่นกันนะครับว่า Booking นี้ได้ถูกยกเลิกแล้วที่โรงแรม Pineapple นะครับ วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง ห้อง เป็นการเสร็จสิ้นการยกเลิกครับ